ไดาได้เดี๋ยวเอาด่ามานี่มาเยอะๆๆเอาด่ามานี่แม่โชฟี่หน่อยเร็วมาโชฟี่หน่อยมาเร็วด่ามาเร็วมาหน้ามาหน้ามาหน้ามาน้ามาแล้วอีกเรามาแล้วอีกนิวส์อันนี้มาแล้วมายืนตรงกลางตรงกลางตรงกลางแอคชั่นสวยไปตั้งน้ำแล้วหนึ่งสองเดี๋ยวเดี๋ยโอ้กวนเลยจะกินหัวผมแล้วนะ เอาเลนเอาเลยดาวด้อยจะไปกวนดีกูไปพอแล้วพอแล้วยังพอยังวยกพี่หรือยังเขาอีกดังครับเขาเป็นแบกเกาให้ออกกล้องตทวนอยู่แล้วเต็มป่าแล้วเป็นแบกเกาให้อันนี้ของเอฟซีครับเออให้ให้ดาวเป็นเป็นคนฟังด้วยคุณลองเอาไปพาดคอยดาวมันจะเท่มากไหมคุณคิดว่านี่ มานี่ดาวไหมเดี๋ยวเดี๋ยวดูกล้องหลังไม่ใช่มันเล็กกว่าปะโอ้มันน้อยกว่าเดี๋ยวโอ้ดิเดี๋ยวจะผูกได้ไงนี่นะโอ้ไม่ได้ผูกนะครับันเอาไว้แล้วเดี๋ยวดาวไปกัดเล่นนี่ผูกหางได้ไหมในหนวโอไม่ได้ผูกหางเลยหางเอาเอา โอ้ที่วะเคือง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 ว้าวมัดมัดขาไหมว้าวมันเครืองมันเครืองมันเดี๋ยวดาวกับงูจะไปกินงูเนี่ยดาวจะไปกินงูนะดาวจะชอบงูแต่ตีนดาวดาวงูตะเกียบดาวเห็นงูได้จะมาฟาดงูเลยใช่แล้วมันมันมันไม่ชอบงูไงมันเคยเบี่ยงงูไงมือกลองเนี้ยเลียนดอกแล้าช้าง

กินมาใกล้ๆค,คหิวแล้วตามันลายดาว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 ,ดาวผมชื่อดาวมงคลน,น่ารักแสนสนใครเห็นต่างชื่อ